สวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือทีมงานของสาริกาดงครับเป็นบังไฟจุดดูบุญประเพณีบุญบังไฟบ้านหนองโสนนะครับพี่น้องครับสาริกาดงกำลังเคลื่อนพ้นเข่าฐานครับอยู่ในการขั้นตอนการลงนมลงตมนะครับในช่วงนี้นะครับ ลงนมลงตมนะครับ ฮะ มาเบิ่งขั้นตอนสำคัญนะครับพี่น้องนี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับในการลงนมลงตมนะครับ
เป็นการลงนมลงตม
ครับ ขอความมั่นใจกับพี่น้อง
พูด
FC นะครับท่านเมื่อนี้ครับ
ครับกับความมั่นใจก็คือถือว่า 100%
ครับผมเหลือ
คือเป็นมือเกียร์เมียกะลี
ครับ
คันมักกะไล
ครับ
คันบ่มักกะบ่ไล
ครับ
คันบ่มักจักอย่างทั้งไลทั้งหยังกะ
นางเบิง
ยืนเบิ่ง นี่เท่านั้น
<laughs> เอา
ไปเมืองนางต่อเด้อ
เห ลือแต่โชคสมานนะครับเนาะครับครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนั่งต่อนะครับบัดนี้พี่น้อง
เฮ็ดดีที่สุดไปสัมภาษณ์นางต่อเลยเด้อ
ครับผม นี่คือมือต่อคือธิดาต่อของทีมงานสาริกาดงครับอันขอสัมภาษณ์นะครับว่า อันไปเกียร์ขี้ตมมาแต่ไสนอนี่เนาะ <laughs> อ๋อครับผม
พระเจ้าโยนลงตมค่ะ
อันเพิ่นบ่ได้บังคับมาถือต่อตัว
บ่ค่ะ
ว่าเอาขอสัมภาษณ์ว่าบังนี่เสียวหลายปานใดครับ
หนูเล่นบั้งไฟบ่เป็น
<laughs> เอามาถือต่อซื้อนะครับพี่น้องครับบ่ฮู้เรื่องราคาบังไฟนะครับแต่ว่า ก่อนที่ออกจากบ้านมานี่ถือกลงตมแล้วนะครับนี่เกียร์ขี้ตมล้อมอ้อมแล้วนะครับสำหรับเมื่อต่อของทีมงานสาริกาดงนะครับอ่ะ เคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วนะครับนี่คือทีมงานของสาริกาดงนะครับ สาริกาดงรอลุ้นรอเชียร์รอส่งเป็นกำลังใจนะครับสาริกาดง
บังไฟเทแล้วลงมาเลยบอกเจ้าตา ไปนี่ไปไงรถจะเรื่องมา ครับผมทำการอยู่หัน250ผ่านไป โอ้ย ตามแล้วมา
เฮ้ยเดี๋ยว
ตึง
คือว่าเอาบังไฟไปน้ำล่ะนี่ เดี๋ยวเอาบังไฟไปน้ำเนี่ย
317
โอ้ย
317ครับลูกคำบอ เอาบางน้อยในฐานอีกบางหนึ่งไพ่ดำ ไพ่ดำ ฐานใหญ่ของผู้ใดน้อ บังไฟใหญ่ในสาลิกา ไทเกอร์ลงบ่งามนะครับแต่ว่ามันบินไว้สูงนะครับ200
สาริกาดงครับ
ไปทีมงาน
65 75ปลาย 200
สา ลิกาดงจงโชคดี3 2 1ไป
ไป ไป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 ดัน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 ไป ไปได้นะครับพี่น้องครับออกจากฐานเหนื่อยๆนะครับแต่ก็พยายามดันโตตั้งโตตั้งลำได้ไปอาลาดนะครับพี่น้องครับ ไปอาลาดเลยสาริกาดง เบิ่งกันไปนะครับ ต้องชิงเบียดชิงร่างครับบังไฟเป็น ออกจากฐานนี่เป็นเนืดๆเบิ่งกันว่าจะโน้มจะไหลมากหน่อยซ้ำไหนนะครับพี่น้อง แต่กะชิงเบียดชิงร่างแต่ชิงเบียดชิงร่างไว้กะได้ลุ้นนะครับพี่น้อง จังหวะสุดท้ายนี่ดันโตขเมครับรอลุ้นนะครับรอลุ้นเวลาเลยสาริกาดง
หวานเจี๊ยบ ดวกเป็นดวก